วานะครับเวลาประมาณเก้าโมงเช้าเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจหาดสร้อยสวรรค์นะครับ ตำบลเกาะเกาะเกาะสมศพเป็นชายนะครับ เ เจ้าหน้าที่ท่านผู้กำกับการสืบสวนนะครับทางกองเบื้องต้นว่าอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือสิบเอกอนกจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเรียกประชุมแล้วก็สืบสวนมาว่าเป็นทหารนะครับชื่อสิบโทณัฐวุฒิสุขุณพันธ์นะครับ แล้วก็เป็นทหารพรานสี่สี่นะครับตอนนี้ ศึกนะครับซึ่งตรงกับปลอกกระสุนปืนนะครับที่เราพบเบาะรถยนต์ของตัวเขานะครับซึ่งรถนั้นโพจังหวัด ปัตตานี นะครับประจำตัว อันอันอันนี้เป็นปืนหลวงนะครับปืนปืนหลวงที่ตำรวจเอกอันอันนกเอาไปด้วยนะครับไปทั้งสองกระบอกนี้เป็นปืนหลวงนะครับอันนี้เป็นปืนของตำรวจที่พกไปนะครับแล้วก็ ก็รถนะครับรถผู้สื่อข่าวคงเห็นแล้วว่าจอดทาง ทาง คดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะ เรียบร้อยนะนะครับสืบไปสืบมาก็เรา
เรื่องเรื่องของการค้าอาวุธนะคะ เราจะมีการขยายผลไหมคะว่ามีเจ้าหน้าที่เรา
หนึ่งสองสาม
นี่แหละมันขึ้นแล้วมันนั่ง นั่งนั่งเนี่ย แล้วก็เคาะตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง โอ้ นี่ อย่างเงี้ย
อันนี้ที่ซ่อนปืนใช่ไหมฮะ
ครับครับ
คนบ้านไม่แตก ฮะ
ดูในรูปเลย
คนบ้านไม่แตก